วันนี้นะครับเราจะ unbox ของใหญ่กันนะครับผม Tesla Model Y ของผมเองนะครับผมนี่ออก อ้าวเช็คก่อน
อันนี้พี่ติดฟิล์มกันร้อนหรือติดฟิล์มกันรอย
อืม กันร้อนด้วยกันรอยด้วย
กันรอยนี่คือเป็นตัวพิเศษอีกเริ่มต้นนะแปดหมื่นถึงแสนสองครับ
กันมอเตอร์นะฮะเอาราคาโดยประมาณนะ
สองหมื่นเก้าครับ
พวงมาลัยนะครับแล้วก็คอนโซลหน้าเปลี่ยนแม็กใส่ part รอบคันเราแต่งเต็มข้อไงเดี๋ยวเราจะมาลองการใช้งาน Auto Pilot เฮ้ยมึงไม่เบรกเหรอ เบรกสิก่อนจะดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจพอชด้วยการกดใส่สครับแห่กด subscribe แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแต่ว่าพอชขอละไว้ก็ได้ สวัสดีต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่ติดตาม subscribe ช่องของพอชนะฮะนี่ไงครับผมนี่คือคือผลผลิตที่ออกมานะฮะในการที่ทุกคนติดตามผมนะฮะขอบคุณมากๆนะครับที่ทำให้ผมได้ Tesla Model Y ในวันนี้นะครับและวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าการรับรถ Tesla เนี่ยวิธีการต้องทำยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ผมจะทำอะไรกับรถคันนี้บ้างนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ ตื่นเต้นว่ะ ผมนอนสี่ทุ่มนะตื่นตั้งแต่ตีห้าตื่นตั้งแต่ตีห้ารอรับรถอ่ะหุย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  หุยอะไรแดงๆเนาะ เฮ้ยเอาเอาเอาเช็คก่อน อ่า
ถ้าพกโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์มันเชื่อมต่อกับรถแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็คือไม่ได้จำเป็นต้องพกคีย์การ์ดแล้วพกแต่โทรศัพท์ใช้แทนเอ่อคีย์การ์ดได้เลย
อ่ะ คีย์การ์ดก็ไม่ต้องพกเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ต้องพกเลยก็ได้คือมัน
อ๋ออันนี้คือได้แล้ว
ใช่ค่ะกดล็อกรถเปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดเพลงจากมือถือได้เลย
อ๋อ เอาละครับเมื่อกี้เราก็ขึ้นไปอบรมที่รถและเขาก็มีแบบว่าคนมาพูดตอนนี้ขั้นตอนต่อไปของผมก็คือผมเอาพรมมาเองครับผมและที่ที่ที่แย่คืออะไรรู้ป่ะสั่งของมาเยอะเกินไม่รู้อันไหนใส่ตรงไหน ไม่เหอะเท่าไหร่ ดู ขั้นตอนแรกที่ต้องติดก่อนเลยเพราะใส่พรมก่อนดีกว่าเพื่อรักษาความสะอาดภายในรถโอเคไปพรมก่อน เอาละครับ
งั้นเดี๋ยวคุณ
ขั้นตอนต่อไปของเรานะฮะออกรถมาวันแรกติดฟิล์มหมดเลย เออเพราะว่าแบบว่าเราเป็นคนรักรถไงแล้วคืออากาศเมืองไทยมันร้อนด้วยแต่จริงๆแล้วฟิล์มที่เทสลาให้มาก็มีอยู่แล้วแต่คือมันไม่พอไงเออได้ยินว่าหลังคานี่มันระอุอยู่นะแล้วมันไม่ได้มีซันรูฟแบบเหมือนปิดม่านปิดมาให้อะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเราต้องติดเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาพี่บอยติ๊กเกอร์เลยเดี๋ยวต้องไปถามเขานะว่ามันจะมีฟิล์มอะไรที่มันสามารถกันร้อนข้างบนได้บ้าง หลังจากที่เมื่อกี้เราไปรับรถมาเรียบร้อยแล้ว อย่างแรกที่เราต้องมาทำเลยนะฮะ คือติดสติกเกอร์ติดฟิล์มรถ เจ้าของร้านเขาอยู่พอดี เดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่านะว่าติดเทสลาอย่างเงี้ยมันควรจะติดฟิล์มอะไรบ้างนะฮะ เพื่อเหมาะกับรถนะ ไปเดี๋ยวหาเขาก่อน เขาอยู่ในนี้ป่าวะ พี่บอย อ๋อไม่ใช่ พอเรามาหาเพิ่งเขาไม่อยู่ อ้าวปะโทนี่ไงโท
โอ้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับ
โอ้ นอนรอพี่เลยเนี่ย
นอนแล้วเหรอ
นอนรอโอ้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่บอย
พี่บอกพี่จะมาตอนตีห้าพี่มากี่โมง
ไม่ใช่ตีห้านี่
อันนี้พี่ติดฟิล์มกันร้อนใช่ไหม
อืม
หรือติดฟิล์มกันรอย
กันร้อนด้วยกันรอยด้วย
เออเราก็เลยงง
ผมติดฟิล์มกันร้อยลอนเอ๊ะอะไรวะติดฟิล์มกันร้อนลอยเออ
อ่ะติดฟิล์มก่อนนะเอาฟิล์มกันร้อนก่อน
ฟิล์มกันร้อนเออ
อ่ะทั้งหลังคาด้วยใช่ไหม
เออ ใช่หรอ
ถ้าก็มันมีหลายแบรนด์เอางี้เป็นแบรนด์ผมแล้วกันแนะนำว่ามันมีทั้งเวลาขับกลางคืนมันสามารถทำให้สว่างได้ขับกลางวันเรามืดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มองจากข้างในยังไงก็สว่างนะฮะ
อ๋อ มืด อ๋อ แล้วมันมีแบบกันรอยไหม
กันรอยนี่คือเป็นตัวพิเศษอีกของเราเนี่ยจะมี self healing คือ
รอ
เราจะโดนรอยข่วนกี่รอบมันก็สามารถคืนรอยได้ครับ
มัน recover ตัวเองงี้เหรอ
ใช่ recover ตัวเองครับ
มันมีขนาดนี้แล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ตัวนี้ครับนวัตกรรมใหม่
รอ
แล้วฟิล์มตัวเนี้ยคนบอกว่าพี่ทำไมมันแพงจังใช่มันแพงครับเริ่มต้นนะแปดหมื่นถึงแสนสองครับ จริง
จริงเหรอ
จริงแบรนด์นี้คือแพงมากเดี๋ยวทำส่วนลดให้น้องเลยฮะโอ้โหแบบ
เอ้ยจริงเหรอเนี่ย
พิเศษให้เลยน้องสลันนี่ผมติดตามน้องมาตั้งแต่ เด็กๆเลยนะ
จริงเหรอมาพี่พี่เด็กหรือผมเด็ก
คือผม ตั้งแต่น้องเด็กๆตั้งแต่
อ่าโอเคโอเค
ติดตามน้องตั้งแต่เด็กๆเออแล้วตอนนี้คือแบบน้องได้เรื่องราวพี่บอยขอบคุณมาก
เออ ขอบคุณมากครับพี่บอย
ขอบคุณคนเราก็บอกว่ามีรถคันหนึ่งอ่ะมันเป็นอะไรที่ความสำเร็จอยู่แล้วต่อยอดธุรกิจให้กับตัวเองอยู่แล้วแล้วยังเอาความสำเร็จมาให้พี่บอยดูแลอย่าพี่จัดให้งามๆเลย
ครับ ครับ ขอบคุณมาก จัดไปครับพี่บอยขอบคุณครับ
ครับพี่ดูแลให้อย่างดีเลย
จัดไป เอาละครับตอนนี้เราก็กลับมาที่ร้านพี่บอยสติ๊กเกอร์นะครับผมหลังจากที่เอารถมาทิ้งไว้นะฮะพี่บอยเขาบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าพอดีเราคิดถึงลูกชายสุดที่รักไงเราก็เลยต้องรีบมารับรถนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาสามวันก็ไม่รู้ว่าเขาติดฟิล์มอะไรให้บ้างนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะเพราะว่าคิดถึงรถแล้วครับผมไป ไอ้พี่บอย สวัสดีครับ ไหนสรุปเนี่ยทำให้ผมได้ติดอะไรบ้าง
มา พี่เห็นไหมว่ามันแตกต่างกว่า
เฮ้ย
มันเงามากเห็นป่ะเห็นไฟป่ะ
อุ้ยเงาแวบเลยว่ะ
เป็นมันเป็นดวงเลย
โอ้มันเออมันเห็นไฟชัดเนาะ
ถึงชัดเลยเห็นป่ะเพราะฟิล์มมันแบบมันใสกิ๊กเลยอ่ะ
เออเออเออ เอออันนี้อันนี้อันนี้ก็ฟิล์มกันรอย
อ่า กันรอยแล้วมันเงากว่าเดิมรู้สึกไหมรู้สึกไหม
รู้สึกรู้สึกรู้สึกว่ารถมันเงาขึ้นว่ะพี่มันเงาขึ้นว่ะ
อ๋อ รู้สึกไงรู้สึกไงเออ เงาจริงนะ
เงาแวบเลยอ่ะ
แล้วแล้วที่สำคัญเวลาที่ขับไปอ่ะพี่ไม่ต้องกลัวแล้วเม็ดนงเม็ดน้ำเนี่ยมันมันมันไม่ทำร้ายฟิล์มเลย
เออ ทำไมอ่ะ เอาเหรอ
เออมันจะทำให้พี่ขับแล้วเช็ดง่ายขึ้น
อ๋อดูแลง่าย
ดูแลง่ายขึ้นเพราะพี่ว่าเวลาที่เราเจอปัญหาเรื่องอะไรบ้างล้างรถเสร็จเป็นขนแมว
ขนแมวเอออย่างนี้เป็นไหม
ตัวนี้มันสามารถ self healing คืนรูปได้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้คนรักรถเท่านั้นถึงต้องซื้อแล้วทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนก่อนที่เราจะ wrap ใสเราเคลือบแก้วนาโนให้สองชั้นด้วย
โหมันทำโหดขนาดนี้
อ่ะไม่ได้ครับรถดารามันคือหน้าตาของเรา
นี่แมงวันลื่นหัวแตกเลยนะ
โอ้โหแล้วเวลาลอกนะมันไม่ทำให้กาวติดรถยนต์ลอกง่ายเหมือนสุญญากาศครับ
แล้วอย่างนี้ผมต้องดูแลอะไรต่อไหม
นะฮะ ก็หลังจากที่เราขับไปสักเดือนหนึ่งเหลืออาทิตย์หนึ่งเราสามารถล้างรถมันมีล้างล้างสีธรรมดากับล้างเคลือบแล้วก็ให้ทะนุถนอมสีหน่อยก็ล้างเคลือบหน่อย
อืม ล้างเคลือบสักหน่อยอย่างเงี้ยถ้าเราถ้าถ้าคนอยากมาติดอย่างเงี้ยมันมีราคาตั้งแต่เท่าไหร่จนถึงเท่าไหร่
ใช่ครับ ครับ มันมีตั้งแต่อ่ะเริ่มต้นหกหมื่นแปดหมื่นแสนสอง
อ่าหกหมื่น
มาอยู่ค่าเฉลี่ยของตัวฟิล์ม
แล้วแต่ความหนาด้วยปะ
อ่า ใช่ครับ
อ่าก็อยู่ที่คุณภาพฟิล์ม
อ่าแต่มัน ถูกครับ
ครับผม
ทำให้รถคุณดูเงางามเหมือนเดิมฮะอันนี้
แค่นี้ก็สวยขึ้นเยอะแล้วนะ
สวยเลยครับไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เออ
ขับอย่างเดียวฮะรอรอเดี๋ยวคนทักทำไมรถมันยังเงาเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เอาก็กูติดติดฟิล์มของบอยสติ๊กเกอร์มาเข้าใจป่ะเออ
เอาอี ใครอัดใครอัดเลยปะวะ โอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงฟิล์มกันร้อนหน่อยนะ
อ่ะเอามาดู
มาดูดีกว่าหลังจากติดแล้วเป็นไงอ่า นะฮะอ่ะเข้ามาดูนะฮะกระจกตรงเนี้ยมันเข้าไปถึงข้างในเลยนะ
เฮ้ย
นี่เห็นไหมเห็นไหมถ้าไม่มีฟิล์มปุ๊บเนี่ยมันเหนื่อยกับการที่แดดบ้านเรามันร้อนต้องเป็นฟิล์มคุณภาพสูงเท่านั้นฟิล์มที่เขาเลือกนะครับเป็นสี่สิบกับหกสิบนะฮะเป็นของ Blaupunkt นะฮะนี่
อ๋อ Blaupunkt
นะฮะ ค่าเฉลี่ยของอินฟราเรดนะปกติที่อื่นนะกับค่า
ครับ
ไอ อาร์ เนี่ยแม่งไม่ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเนี้ยค่าเก้าแบบคือพูดง่ายเกือบเต็มร้อยอ่ะ
อ่า อ๋อ
คือเหลือหนึ่งจุดเหลือนะเหลือเราเหลือเราถาม
เหลือไว้ เหลือให้เราถามว่ามึงเหลือไว้ทำไม
เออคือมันร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
จริงๆมันก็อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อ่ามองจากในป่ะมืดป่ะ
เออมืดแล้วนี้ขับข้างในมันไม่มืดเหรอพี่
นี่ฮะมาดูฮะแม่งโคตรสว่าง
จริงเหรอ
อ่า นี่ฮะดูดูนี่ฮะเป็นไง
เฮ้ยเออสว่างว่ะมันมันไม่ได้มืดอ่ะ
อืมสว่างนะ อ่าเดี๋ยวยิ่งเจอกลางวันนะอันเนี้ยมันอยู่ที่แสง เดี๋ยวพอออกข้างนอกมันจะสว่างกว่าเดิม
อ๋อ อ๋อ
อ่าเพราะเนี่ยเราแสงมันเข้ามามันปรับแสง
ครับ
มันทำให้มืดอัตโนมัติ
อ
อ่าประมาณนี้
ืมอ๋อคล้ายๆนี่ป่ะพวกแว่นกันแดดที่มันเปลี่ยนสีอะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อมันปรับสีตามอุณหภูมิของแสงอ๋อ
พอเจอความ ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ที่ผมชอบใช้แบรนด์นี้เพราะว่าหนึ่งเลยครับมันตอบโจทย์แล้วมันจบอะเราก็กลับไปถามก่อนคุณรักรถแค่ไหน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องรู้ว่าความของถูกอะมันไม่จบมันไม่มีของถูกและดีในโลกหรอก
อืม
มันคืออะไรรู้ป่ะกูลดให้มึงเนี่ยแหละ
<laughs>
ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็มาหาพี่บอยก็ได้
ได้ครับ
เดี๋ยว คือเป็นที่ปรึกษาได้ก่อน
ได้ครับ
เรื่องราคาเรื่องอะไรแล้วก็ลดลงได้เฉลี่ยกันได้นะครับมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะฮะแล้วก็ฝากด้วยนะครับทุกช่องทางชื่อบอยสติ๊กเกอร์ถ้ามาจากน้องผมมีลดทอนให้พิเศษ
อ่า อ่าถ้าถ้ามาจาก
อ่า
Porshe Saran Channel เออมีรถให้พิเศษด้วยเหรอ
อ่าเพราะฉะนั้น มีพิเศษเลย
โอ้ย
บอกแค่บอกแค่นั้นเดี๋ยวผมไล่ทันทีจากแสนสองอะไรเหลือสองร้อย
โอ้โหแล้วสองร้อยเลยเหรอ
คุณเล่นสองร้อยค่าตัวกู
เอาเหรอ
เอา
โอเค
นะฮะลดพิเศษลดพิเศษแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าราคาใช้ฟิล์มเยอะ นะฮะมันก็เลยค่อนข้างแพงเพราะว่าฟิล์มเนี่ยแทบจะติดหลังคาบ้านแล้วอะ
อืม <laughs> มันใหญ่มาก
ใช่มาก
เหรอ
ถ้าเป็นรถรุ่นเล็กก็ประมาณหมื่นเริ่มต้นอะตั้งแต่ หกพัน ยันหลักหมื่นแล้วกันนะฮะก็ลองมาปรึกษาได้
เอาละครับติดฟิล์มกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะฮะเราจะไป Iron Work Studio นะฮะอยู่ที่ลพบุรีนะครับผมเราจะไปติดการ์ดใต้ท้องนี่ป้องกันแบตเตอรี่ แล้วก็ป้องกันเศษหินอะไรต่างๆนะครับและขากลับนะฮะผมจะลองระบบ Auto Pilot ของ Tesla ดูฮะคือพอดีเราแบบอยากจะนั่งเฉยๆ ปล่อยชิลๆอะไรเงี้ยให้รถมันขับเองดูซิว่าระบบ Tesla เขาจะดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเจอกัน ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ Iron Work Studio นะครับอยู่กับพี่วัดครับสวัสดีครับพี่วัด
ครับสวัสดีครับพี่พอดครับ
สวัสดีครับพี่วัดคือพอดีผมเห็นในในแบบโซเชียลมาอะไรอย่างเงี้ยคนแบบขับรถไฟฟ้าเนี่ยหลายยี่ห้อเลย
ครับ อ่า
คือต้องมาติด Under Guard
กลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยจริงๆ เอ๊ะทุกคนทำไมต้องมาติดแบบ Under Guard ใต้ท้องที่ Iron Work
<laughs> Underguard มันเหมือนแบบใต้ท้องรถอะเมื่อก่อนประเทศไทยเรายังไม่มีศัพท์เรียกอันนี้
อื
ผมก็เลยคิดขึ้นมาเอ๊ะเราจะเรียกอะไรให้แบบคนไทยเข้าใจง่ายตอนนั้นผมตั้งชื่อมาเยอะแยะมากมายแต่ปรากฏว่าพอผมพูด
ม
Underguard ทุกคนติดหูเหมือนแฟบแล้วตอนนี้
ก็เหรอ
ใช่จนจนทุกวันนี้ก็หลายๆคนแอบเอาไปทำตามแล้วก็เรียก Underguard กันหมด
อ๋อ
อ่าแต่จริงๆ Underguard มันคือชื่อแบรนด์ผม
อ๋อ มันคือชื่อแบรนด์อ๋อ
ครับ ใช่ผมผมทำสองแบรนด์มี Underguard แล้วก็
ฮะ
Iron Work
ก็คือว่าที่นี่เขาทำมาตั้งแต่รถสันดาปปกติติดมาอยู่แล้ว
ใช่ประมาณแปดเก้าปีแล้วที่ทำมา
แปดเก้าปีแล้ว
ครับ
แล้วก็เพิ่งมาเริ่มทำเป็นเป็นแบบมาติดรถไฟฟ้าเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วมันมันช่วยอะไรได้บ้างสำหรับรถไฟฟ้า
คือถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยขุมทรัพย์มันอยู่ใต้ท้อง
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ของแพงมันอยู่ใต้ท้องรถ
พวก ออยเย็นอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมเอาเทสลามาต้องติดแบบไหน
อืมผมเนี่ยออกแบบรุ่นใครรุ่นมันคือแต่ละรุ่นแต่สมมติเทสลาผมก็จะมีแบบเดียวเลยให้ให้เลือกใช่ครับ
อ๋อ แบบเดียวเลย อ๋อ ก็แล้วแต่ยี่ห้อ ยี่ห้อนี้ก็แบบนี้
ใช่
อ่า
ใช่ครับไม่ไม่ได้ทำลวดลายเยอะคือผมคิดมาแล้วว่าอันเนี้ยใส่แบบนี้แต่ทีเนี้ยเราสามารถแยกได้สมมติลูกค้าบางคนที่ห่วงแค่ช่วงมอเตอร์เราก็แยกได้ใช่อยากได้แบตเราก็ใส่ให้ทั้งแบตอยากได้
กันแค่มอเตอร์ อ๋อ
full set ก็ใส่ทั้งคันประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะจบแบบทั้งคันเลย
เอาราคาโดยประมาณไหมอ่ะประมาณโดยประมาณ
ครับ เอ่อสองหมื่นเก้าครับสำหรับเทสลาโมเดลสามโมเดล Y เนี่ยเหมือนกัน ครับ
อ๋อสองหมื่นเก้าแต่ที่อยากรู้จริงๆนะ
ครับ ครับ
มันแข็งแรงขนาดไหน มีมาให้ทดลองดูไหม
แข็งแรงขนาดไหน ผมเตรียมชุดทดลองเบื้องต้นมาให้ดูครับ
เตรียมมาเตรียมมาแล้วเหรอ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวพามาตรงนี้ครับ
อ่ะไป อันนี้คืออะไรฮะ อันนี้คือแบบของ
อันนี้ของเทสลาจากประเทศที่เรานิยมเอาเขามาขาย ครับหน้าตาเขาดีเลยตอนแรกผมผมยอมแพ้ด้วยหน้าตารูปทรงเนี่ยผมทำแบบนี้ไม่ได้เครื่องจักรผมมันเหมือนเดิมเลยครับทรงเดิมเขาเขาทำเลียนแบบเดิมมา
อ๋อ
เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูก่อนผมสงสารน้องมาก เนี่ย
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยว
ไม่ได้เตรียมเอาลองดู
เฮ้ย
ลองดู
อะไรวะ
เออเอา
เฮ้ย เฮ้ย เออ
เดี๋ยวให้เห็นภาพครับน้องเจฟ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ใช่ คือถ้าติดอย่างนี้กูไม่ต้องติดก็ได้
อันนี้คือของอีกรุ่นหนึ่งอ่ะอันนี้อันนี้ให้ดูความแตกต่างไปเลยอันนี้คือไม่ใช่ของเทสลานะ อ่ะลองลง นี่เป็นไงเด้งคืนก็คือ material มันคนละอันครับ
อ๋อเฮ้ยอันนี้มันแบบ
ขึ้นเลยครับ มันเด้งใช่ไหม
เฮ้ยเด้งว่ะอันนี้ถ้าใครอยากจะติดแบบนี้นะฮะดัดง่ายนะฮะก็ดัดตามรูปทรงที่เราชอบ
ไป ซื้อไปแล้วค้อนเคาะเอาได้
เอา เขาเอาได้พี่วัดครับแล้วอย่างนี้ถ้าเนี่ยเราติดเราใช้เวลาติดตั้งนานไหม
ครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
ติดตั้งกาดข้างล่าง
ใช่ทั้งคัน
อันนี้คือสภาพใต้ท้องของรถเทสลาเดิมๆนะครับผมแต่ที่เรามาติดวันนี้ก็คือครอบคลุมขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ใช่
นะกันแบตเตอรี่ด้วยเพราะฉะนั้นของเดิมนี่พลาสติก
ใช่ตรงนั้นเป็นพลาสติก
มีสิทธิ์ได้นะถ้าเรากระแทกแรงๆนี่แตก
ก็กระแทกก็แตกพลาสติกเขาดีนะครับเทสลาเขาจะมีเส้นใยไฟเบอร์กลาสอยู่ในนี้ด้วยไม่ใช่พลาสติกอย่างเดียว
อ๋อพลาสติกเขาก็ดีเออ
ใช่ แต่นี้ของเราดีกว่า
แต่ของเราดีกว่าไง โอ้เราก็
ของเราแข็งแรงกว่า
ติดเลยนี่กันมอเตอร์นะฮะ
ใช่ครับ ครับ
รับรองนี่นี่กระโดดจ้ำเนินลงมายังไม่แตกเลยนะติด Iron Work อะ
หางานให้แล้ว
ติดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
พี่วัดครับถ้าเกิดแบบว่า เอ่อมีแบบคนสนใจจะมาติดนี่ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง
ได้เลยครับผมก็มีแฟนเพจ Iron Work Studio นะครับมี Facebook Fanpage
นะฮะ แฟนเพจนะครับ
ครับ หรือ YouTube Iron Work Studio ครับ
YouTube ไหม YouTube ก็มี ขอบคุณพี่วัดมากนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะเอาละครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวรอเข้าถนนใหญ่อีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองการใช้งาน Auto Pilot นะครับเขาบอกฟีเจอร์นี้นี่ มันเจ๋งมากๆเดี๋ยวลองมาดูนะว่ามันเจ๋งอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับผม มาเดี๋ยวเราจะเริ่ม ใช้ Auto Pilot นะครับผม อ่าฟ้าอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็กดสองครั้ง ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย มันจะเบรกเองไหมฮะเสียวอะ อันนี้ปล่อยมือไม่เหยียบ เบรกไหมอะเบรกไหมอะเพื่อน
อันนี้ไม่ได้เหยียบนะ
ไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบถึงเวลาเราเราตั้งระยะห่างไว้น่าจะสาม สามคันรถอะไรประมาณนี้มันก็จะ ชะลอให้เราอยู่ในระยะที่เราตั้งไว้นะฮะ ข้างหน้าเขาเบรกแล้วนะมึงไม่เบรกเหรอ เบรกสิเบรกหน่อย เบรกนิดนึงนะ เบรกหน่อย เบรก เบร กเอาเบรกเบรกเออระบบเขาชะลอให้นะ แต่ผมยังเสียวๆอยู่นะผมขออนุญาตเอาเท้าแบบใกล้ๆเบรกไว้ก่อน <laughs> เออแต่ว่ามันชะลอให้นะระยะห่างเราก็ตั้งไว้ประมาณนี้ผมว่าตั้งไว้สักเอ่อเบอร์สามกำลังดีนะครับระบบของเทสลาต้องยอมรับว่าฉลาดมาก อ่าเพิ่มระยะห่าง เพราะผมไม่อยากไปจี้เขามากแต่ว่าเขาระบบเขาดีนะเนี่ยเนี่ยเขาชะลออัตโนมัติเห็นไหมเนี่ยชะลอแล้ว เออเจ๋งอ่ะเฮ้ย แต่ยังไงนะฮะถึงจะใช้ Auto Pilot แล้วเราก็ยังอยู่ในความปลอดภัยนะฮะยังไงก็มองทางแล้วก็อย่าหันไปทำอย่างอื่นนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ เอาละครับตอนนี้ก็ผมขออนุญาตขับรถกลับกรุงเทพก่อนนะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามผลงานของพอชนะฮะทำให้พอชได้ สามารถรีวิวของชิ้นใหญ่ขนาดนี้น้ำพักน้ำแรงจากผมเองและจากทุกท่านด้วยต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือว่าอยากให้พอช unbox ของอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือจะ inbox มาก็ได้นะครับผมก็ถ้าอยากให้ unbox ของที่มันใหญ่กว่านี้ที่มันแพงกว่านี้ก็สปอนเซอร์ด้วยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ unbox ให้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ที่ช่องของพอชด้วยนะครับช่อง Porshe Saran Channel นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับทุกคนว้าว หลังจากที่เราไปรับรถเทสลามานะครับตอนนี้ก็เกือบยี่สิบกว่าวันนะที่เอารถไปทำนะครับผมได้กลับมาใช้จริงๆแล้วฮะแต่ว่าเราแต่งเต็มข้อไงมันก็เลยแบบใช้เวลานานหน่อยก็เราเริ่มจากออกรถมาเราก็ไปที่พี่บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะครับติดฟิล์มกันรอยรอบคันทั้งรถนะฮะติดฟิล์มด้วยก็เป็นแบรนด์ Blaupunkt นะครับผมเสร็จแล้วเราก็ไปติดกาดใต้ท้องนะฮะที่ Iron Work ลพบุรีแล้วเราก็มาเปลี่ยนแม็กที่ Racespec Wheel นะครับผมศรีนครินทร์ก็ Profender ด้วยนะฮะเปลี่ยนโช้คด้วยหลังจากนั้นนะฮะเราก็มาใส่ part ของ Aldo รอบคันแล้วก็ใส่ Kevlar พวงมาลัยนะครับแล้วก็คอนโซลหน้านะครับที่ G-FORCE หลังจากใส่ part ที่ G-FORCE เรียบร้อยนะครับเราก็กลับไปที่พี่บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำไป wrap ชุดแต่งกันรอยเพิ่มเพื่อความปลอดภัยเผื่อจะโดนเศษหงเศษหินอะไรอย่างงี้ก็หลังจากนี้ก็คงพักก่อนนะครับเอาไว้ในอนาคตนะครับถ้าผมจะทำอะไรต่อก็เดี๋ยวจะอัปเดตลงคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ